สวัสดีครับ ชาวชิบะเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรอัปเดตเลย <laughs> มีนิดนึงฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เข้ามาวันนี้ก็คืออ่า Data Sylphid ทำสามดาวได้เนาะแล้วก็อ่าซีมัวนะครับ อ่าตอนนี้ก็สำหรับใครที่ อ่ามี buff ของ Esper อยู่ก็ให้รีบๆทำนะครับ เพราะว่า จะได้อ่า อืมดีมาก จะได้ มี Esper ดีๆให้ตัว ทู บี ใช้นะครับ มันเป็น Esper ที่อ่าเกิดมาเพื่อ ทู บี นั่นแหละฮะ จริงๆเมื่อก่อนมันเป็น Esper ปืน แต่ว่าณปัจจุบันก็คือ อ่าเราสามารถ drop missile ออกไปได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Wind Attack แทนได้นะครับ แล้วก็อ่าถ้าจะไปใช้กับปืนก็คือเอาใส่ให้ลูเซียแทนอะไรประมาณเนี้ยฮะ ก็คือ Data Sylphid ก็ต้องลงที่ลูเซียเท่านั้น อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่กันได้อะไรแบบนี้นะฮะ เราก็อ่า ถ้าถามว่าดีไหมก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรจะทำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกาชาอะไรมาใหม่บ้าง แล้วก็มีอะไรน่ากดบ้างกันดีกว่านะครับ ส่วนในส่วนของอัปเดตก็ อ่าก็คงประมาณนั้นนะฮะ รับของก่อน จะได้มีเหรียญไป อันนี้ผมแอบเติมเอา Daily Purchase ไปครับ อ่าแล้วมาดูของอันนี้มั่งครับ อ่าอาทิตย์นี้เป็นของนาย S นะครับ อ่า ก็ถ้าเกิดใครทำเก้าเก้าไปแล้ว Purchase อันนี้ Daily ก็จะกลายเป็น อ่า My Sphere นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อ่า มันก็จะดีหน่อยครับ มันก็จะช่วยได้เยอะเลย เพราะว่ามันได้ตั้งเท่าไหร่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยี่สิบ ยี่สิบ บวกอีก อ่า เท่าไหร่นะ สี่สิบ หกสิบ อันนี้สิบ สิบ ก็คือ แปดสิบ เนี่ย ใช่ไหมล่ะ เออ ได้ตั้ง แปดสิบ เนี่ย มันก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ อ่า ถ้าคน สำหรับคนไม่รีบนะ ถ้าใครรีบจนทำครบไปหมดแล้วก็ เออ ก็ ก็ดี ดีใจด้วย <laughs> ส่วนผมนั้นมันเป็นมนุษย์ไม่รีบเท่าไหร่ อ่ะ โอเค ก็ อ่า เดี๋ยวเราไปดูช็อปกันก่อนนะครับ อ่า ที่มาก็คือ Data Sylphid นั่นแหละฮะ แล้วก็ซีมัว แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรออก ไม่มีอะไรเข้านะครับ เอาออกก็มี อ่า เนี่ย เวิร์กช็อปออกไปนิดหน่อย อย่างตามที่เคยอัปเดตไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไหนมีอะไรมาขายบ้าง อ่า โอเค นี่นะครับ สี่พันสี่ร้อย day <laughs> สี่ร้อยวันนะครับ ทุกอย่างขายในราคา สี่เพศนะครับ ก็ซื้อเลย ผมซื้อหมดเลย อ่า ถามว่าคุ้มไหม เดี๋ยวผมดูให้นะครับ อันนี้คุ้มนะครับ Energy แอล สามสิบ ในราคาสี่เพศนะครับ คุณเติม สามสิบ บาทก็ได้เชื่อผมเถอะ อ่า อันนี้ได้ นี่ คุ้ม <laughs> สี่เพศคุ้ม ใครจะฟรีล้วนก็ผมไม่ว่านะ แต่ผมบอกเลย สามสิบบาทก็ซื้อพวกนี้ได้ เติมเถอะ เออ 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 นี่โห สี่เพศ นี่ นี่สุดยอด อันนี้คุ้มมาก เออ อ่า อันนี้ก็ดีมากนะครับ ทุกอย่างคือดีหมด ควรจะซื้อให้หมดครับ ให้ตังกูมิไปบ้างครับ สามสิบบาทก็ให้เขาไปเถอะ อันนี้อะไร Fragment of Thought อ่า Awakening Prism นะครับ ก็คือหินสีธาตุนั่นเอง กับที่อัพ Awakening Prism นะครับ ซื้อให้หมด อ่า ข้างล่าง อ่า อันนี้ อ่า อันนี้ก็คือ Ghost Egg นะครับ ที่ขาดแคลนกันอยู่มากมาย เหมือนผมจะมีค้างอยู่ด้วยที่ไม่ได้ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า อันนี้นะครับ อันนี้ก็ซื้อไปครับ Event Skip ครับ ไม่มีอะไร อันนี้ก็ อ่า ถ้าใครขาดจะซื้อก็ได้นะครับ ยู อาร์ Guarantee Ticket Summon A นะครับ เป็นตั๋วที่ อ่า มีถึงแค่วันที่ สาม มีนานะครับ อ่า ราคา ห้าร้อย เพชรนะครับ การันตี ก็ใครอยากได้อะไรก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Vision ที่มีถึง A เหมือนกันนะครับ อ่า แต่ได้ Ghost Egg ด้วย อ่า อันนี้ได้หินนะครับ อ่า อันนี้ได้ เออ อันนี้ สองพัน ก็ได้ อ่า ที่อัพ Esper ยู อาร์ นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้อยากอัพก็ไม่พอใช้จริงก็อัพได้ครับ อืม อ่า อันนี้ของตัว เอ็ม อาร์ นะครับ ของตัว เอ็ม อาร์ อ่า อันนี้กุญแจ เจ พี นะครับ สามอันนะครับ พันห้า แพงเหมือนกันนะนี่ อ่า Job Memory ครับ ซาสึเกะคาตานะนะครับ ไอแลนด์นะครับ อ่า ถ้าใครฟาร์มไม่ไหว มีเงินจ่ายจะจ่ายก็ได้นี่ไม่ผิดนะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็ อ่า ถ้ามีเวลาฟาร์มเอาเปิด auto ตอนคืนง่ายกว่า เออ เอาจริงๆ อืม แต่ว่าก็ถ้าไม่ไหวก็จะเอาก็ได้ครับ ผมเองก็จะต้องฟาร์มซาสึเกะคาตานะเหมือนกัน อันนี้อะไร Fragment of Thought อ๋อ สองพัน อันนี้แพง อ่า พวกนี้แพงนะครับ อันนี้เป็นของนอกโปรครับ แพงเป็นปกติครับ อ่า ใช่เลย อันนี้คือของนอกโปรอย่างที่ผมบอกครับ แพงเป็นปกติ เอ่อ อันนี้ก็ อ่า ซื้อได้นะครับ อืม อะไรที่เป็นเงิน เพราะเงินมีเยอะใช่ไหมล่ะ เออ ซื้อได้ อ่า เนี่ย ซื้อไปเลยพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาซื้อที่หลัง โอเค เดี๋ยวผมขอซื้ออันนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปอัพการ์ดที่ข้าง ข้างขาเอา ที่ข้างค้างเอาไว้อยู่ครับ ซื้อกับแอปซื้อก่อน <laughs> ซื้อก่อนซื้อก่อน อันนี้ซื้อก่อน <laughs> โอเค อันนี้อ่ะ อันนี้ เดต้าซิลฟิต อ่ะ ก็เพราะว่ามันอัพดาวนะครับ มันก็เลยมีอันนี้ขาย อ่ะ แล้วทำไมผมไม่กดให้มันสุดวะนี่ <laughs> อ๋อ แล้วขายแค่อันเดียวด้วยขี้งกจริงๆ จะขายก็ขายไปเลยดิ เออ เนี่ย อะไรของเขาวะนี่ <laughs> จะขายก็ขายขายไปเถอะ ขายสามยังได้เลย อ่า สำหรับ collaboration ของ Final สิบ นะครับ ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ อ่า วันนี้มีฉากทีดัสอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังตามหาอยู่นะครับ อ่า อย่าลืม นี่ก็เหมือนเดิม ซื้อเรียบ ซื้อหมดไปแล้ว อืม ซื้อหมดไปแล้ว แต่ของเนียนี่ยังไม่ซื้อเลยจน เพชรหมด <laughs> แต่เดี๋ยวซื้อตรงนี้ก็สบายนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูซิ โอเค อ่ะ ไปดูในกาชากันบ้างว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับ กดอันนี้ก่อน เดี๋ยวลืม ชอบลืม อืม เห็นอันนี้แวบๆ ไปดูซิ Step up summon สาม step จ่ายด้วยเพชรฟรีได้ Applicable ยู อาร์ Vision Card ชาร์จยี่สิบห้า ฮะ ฮะ ไม่การันตีตัวให้ด้วยเหรอ อันนี้ไม่คุ้มนะครับ คือมันได้แค่ shard นะครับ มัน แล้วก็ Vision Card กับ summon สามดาว มันไม่เกี่ยวกันนี่หว่า Esper สามดาว Awakening มันไม่ได้ใช้ shard ทำสักหน่อย อะไรของมันวะ เออ ตลก <laughs> อันนี้ของเดิมนะครับเนี่ย อันนี้ก็ของเดิมนะครับ อันนี้ละ อันนี้ได้เหรียญนะครับ สี่ ยู อาร์ ผมอาจจะกดสักหน่อย เพราะว่าผมอยากได้เหรียญนะครับ เดี๋ยวดูว่าแพ็คไหนดี อันนี้ ห้า ยู อาร์ ห้า ยูนิต อ๋อ มี มีแพ็คมาใหม่แค่นั้นแหละฮะ เออ ได้เหรียญสองแพ็คนะครับ ผมก็อาจจะกดสักแพ็คหนึ่งฮะ เพราะว่าจะได้เอามาช่วยในการทำ อ่า เลเวล เก้าสิบเก้า ของผมนะครับ อืม อันนี้ retry ได้สี่ time นะครับ อ่า อันนี้ เอ่อ เนื่องจากผมไม่ได้อยากได้การ์ดอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะตามหาเยอะมากในคลิปนี้อีกกันแล้วกันครับ <laughs> ไปครับ <laughs> นี่แหละ ผมจะต้องเจอกับเยอม่าในรอบนี้ให้ได้ อืม ผมจะรี แฟนกันห้ามมา <laughs> ผมจะรี รีครับ <laughs> รอบนี้จะไม่มีอะไรหยุดผมได้นอกจากได้ชาร์จสเติร์นทองสองอันติดกัน แปดสิบชาร์จ <laughs> เออ เหมือนตำแหน่งมันล็อกมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม อันนี้เนาะ เออ น่าจะล็อกมาจริง ไปเลยมาเชอรี่ อะไรของเธอนี่ คิตัน อืมเหนื่อยนี่ เยอะมาก <laughs> เพื่อเยอะมาก วันนี้เรามาง้อเยอะมากแล้ว เราง้อมาสองรอบแล้ว นี่รอบที่สองแล้ว รอบ รอบที่แล้วเราก็เทนางไป แล้วนางก็งอน หายจากเราไป รอบนี้นางจะมาไหม <laughs> เออ กาเซล่านี่รักผมเหมือนกันนะนี่ <laughs> ไหน <laughs> เอ้ย กาเซล่านี่ยังไง ไป นี่ ยังไง ยังไง ไอ้ฮิวโกเมต นายมาทำไมเนี่ย อืม ได้ทีหนึ่งใช่ไหม สรุปว่าเราทั้งหมดก็คือห้ารอบก็คือ ยี่สิบ ยู อาร์ นะครับ เพื่อ เพื่อเยอะมาก แล้วเราก็ต้องได้เจอนะรอบนี้นะ มา นี่ คือจะบอกว่าไม่มีเยอะมากในตู้ไหนไม่ได้นะ เพราะว่าต้องมีแน่นอน เพราะเป็นตัวที่สองในเกมที่ออกมา จำเป็นต้องมี <laughs> เออ มันไม่มีหลุมแถมมาเลยวะนี่ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 <laughs> มาแล้ว ได้แล้วครับ ไม่ได้เชื่อจริงๆเฮ้ย เอาแล้ว ตลกเนาะ <laughs> ผมมีฉาดเยอะมากบ้างไหม ผมว่าผมน่าจะมีฉาดนางอยู่บ้าง เออ เออ นี่ผมมีเยอะมากแล้ว ผมเอาไปตั้ง ผมเอาไปตั้ง เป็นภาพหน้าจอเลย เนี่ย ให้ทุกคนรู้ว่าผมมีเยอะมากแล้ว นี่ <laughs> ผมมีเยอะมากแล้ว นี่ <laughs> เออ ตลก อืม ก่อนที่ mission card จะหมด วันนะครับ แล้วก็มาอัพอะไรที่ค้างค้างไว้สักหน่อย เนื่องจากได้แจกมา อ่ะ ก็มีฮอนนะครับ อ่า เนื่องจากมันมีโอกาส critical ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่อัพเต็มนะครับ ค่อยๆกด นะครับ เผื่อมันคีครับ มันก็ไม่ เฮ้ย โห ได้เก้าเก้าไหมนี่ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ อ่ะ ไม่มีคำว่าคีแดงสิ้น <laughs> ไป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  ไม่ต้องมาคีตอนนี้นะ โกรธ นั่น <laughs> ไอ้เลว เกมเลวเลว นี่แหละไม่ดี เปลือง เห็นนะ อ่า มีฮอนนะครับ ทำไมถึงทำฮอน ก็คือช่วงนี้ทีมสแลชมาอยู่อ่ะ เออ ทั้งทีดัต ทั้งอารอน ทั้ง เอ่อ นี่ อ่า ทั้ง ทู บี ใช่ไหม เออ ใบนี้มันก็ ช่วยแงะ ช่วยได้นะครับ ก็อีกใบหนึ่งที่ผมทำไว้น่าจะเป็น คุณแม่นะครับ อ๋อ ผมแค่เตรียมฉาดไว้เฉยแต่ผมยังไม่ทำ อ่า แล้วผม จะมีปัญญาอัพให้เต็มไหมนี่ ไม่เป็นไร อัพเลยแล้วกัน เขาอุตส่าห์แจกอันนี้มานี่ อืม เออ เอาไปใช้กิววอล ไปใช้ พี พี บ้าง บวกอาจินะครับ เฮ้ย เฮ้ย เออ หมดซะแล้วที่แจกมาอย่างรวดเร็ว <laughs> แล้วทีอย่างเงี้ยก็ไม่ขี้ นั่นเห็นไหม โกรธได้ปะ หมดแล้วครับ <laughs> กาของอัพการ์ดในสุดก็หมดจริงๆแล้ว เศร้าเลย เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวอ้อยแอบไปฟาร์มตอนทำ อ่า นี่อยู่แหละ ผมก็ มีการ์ดเก้าเก้าบาทเลยครับตอนนี้ ใบนี้ยังไม่เต็มสักที ทำไมก็ไม่รู้ ขาดอีกแค่สิบเองเอาจริงๆ ผมไปแลก ผมไปแลกเลยก็ได้ แต่ว่าผมก็มีปัญญาอัพให้เต็มอยู่ดี <laughs> นี่ เดี๋ยวผมไปแลกเลย ผมโกรธ <laughs> ผมควรจะมีใบนี้เลเวลเก้าสิบเก้าตั้งนานแล้ว แต่ว่าผมก็ยังไม่มีสักที อืม ทำไมคำถามคือทำไมผมถึงกล้าแลกก็เพราะว่า เอ่อ จริงๆก็คือ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ไปดิ อ่า เอาสักหน่อย <laughs> จริงๆก็คือว่ามันมีเยอะไงครับ มันอย่างที่ผมบอกครับ ก่อนหน้านี้คือผมไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย ไอ้ เจ้า โซเมดอลของ ของ Vision Card เนี่ยครับ มันไม่ได้ใช้จริงๆ มีตั้งพันห้า แต่เอานี้ก็ไม่คุ้มอะครับ ไหนนะ นี่ไง ห้าสิบเหรียญเอง สิบฉาดพอดีเลย จึงครบ <laughs> ได้แค่นี้ <laughs> เต็มแล้ว เย่ แล้วก็ไม่มีปัญญาทำด้วย สงสัยต้องตั้งใจฟาร์ม ภายในคืนนี้นะ จะได้มี ฟาร์มห้องสมุดไว้แล้วกัน จะได้มี การ์ดไอ้นี่ใช้ เอาไปเลย นี่เนี่ย เย่ <laughs> อืม โอเคครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ เอ๊ะ เดี๋ยว น่าจะมีตั๋วเหลืออยู่บ้างนะ กดดิ ตั๋วโง่ๆ มีอีกเปล่า น่าจะมี มีมั้ง เดี๋ยวดูสิ เอ๊ะ อ๋อ ไม่เอา ตัวนี้ไม่กด เก็บไว้ โอเค ไม่ใช่สิ มีตั๋ว อ่า นี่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  ไหนนะ นี่ สามใบ แอบกดไปบ้างแล้ว <laughs> เออ นี่เนี่ย เออนั่นแหละ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> โอเค โอเค ก็ คลิปนี้ก็จบเท่านี้แหละครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอ่อ สำหรับ War Division ในอาทิตย์นี้น่าจะยังไม่มีอะไรอัปเดตมากกว่านี้นะครับ ก็ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ <laughs> ก็คลิปถัดไปก็อาจจะเป็น อ่า ดิไกอาร์กับ เฮดีส อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ อ่า แล้วแต่ แล้วแต่เหมือนกันครับ ผมก็ไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้ พยายามจะ มาอัพนี่ครับ เยอะมาก ก็น่ารักอ่ะ เออ จนป่านนี้แล้วเพิ่งได้ ดีใจจัง <laughs> โอเคครับทุกคน เอาไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ